This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้ง ห้า ชิ้นเลยนะครับนะ ของฟรีทั้ง ห้า ชิ้นนี้นะครับนะ มันจะเป็นแบบภารกิจต่างๆนะครับนะ ตามที่ขึ้นขวาเลยเนาะ ยู จี ซี Quest เนี่ยครับนะ คือแต่ละภารกิจนะ ถ้าเราทำเสร็จภารกิจหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ของฟรีมาชิ้นหนึ่งเลยนะครับนะ นี่เนาะ ตามที่ด้านขวาเลยนะครับนะ เป็น quest อันนี้เลยนะครับนะ โอเคนะครับ คิดอันแรกที่ผมจะมาสอนนะครับ คือเก็บเหรียญให้ครบสิบเหรียญนะครับนะ แล้วทุกคนก็ตามผมมาได้เลยนะครับนะ นี่นะครับคือเหรียญแรกเนาะ แล้วก็อีกเก้าเหรียญเดี๋ยวทุกคนตามผมมาเลยนะครับนะโอเคครับ แล้วก็ได้ของฟรีชิ้นนี้นะครับ เป็นสร้อยเลยนะครับนะ โอเค แล้วเราก็จะไปเอาของฟรีชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปของฟรีชิ้นต่อไปนะครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรอะครับนะ เหมือนจะเป็นกระเป๋าพายก๊อปเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะ โอเค ทุกคนตามผมมาเลยนะครับนะ ทุกคนแค่ตามผมมาแล้วก็ทำตามทำตามเดินตามผมมาเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวให้ทุกคนเดินลงมาเลยนะครับ เมื่อเราเดินลงมาเนาะ เออ เราแป๊บนึงนะครับนะ พูดเร็วไปหน่อย โอเคครับ เมื่อเราเดินลงมานะครับนะ จะมีไอ้กล่องนี้นะครับนะ ทุกคนก็ไปกด E เลยนะครับนะ เคมนะครับ เรียบร้อย ได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ กระเป๋านะ โอเคเนาะ จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้กระเป๋าอะไรเนาะ แต่มันจะได้มาสองชิ้นนะครับนะ ไอเทมเนาะ โอเค แล้วก็ไปของฟรีชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีนะครับนะต่อไปนี้จะเป็นสีชมพูแล้วก็ใส่กระเป๋านะครับให้ทุกคนนะครับเดินตามผมมาเลยเนาะก็คือให้เต้นให้ครบประมาณสิบนาทีนะครับนะเราจะต้องแบบ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ให้ครบสิบนาทีเลยนะครับนะนี่ครับให้เราเดินมาตรงนี้เนาะเห็นไหมมันจะมีลำโพงหลายๆลำโพงอยู่นะครับนะให้เลี้ยวเข้าเลยนะครับเสร็จแล้วก็มันจะเต้นอัตโนมัติเนาะก็ปล่อยให้มันเต้นไปนะครับเนี่ยไม่ว่าจะนับนะครับนะตรงด้านขวาของ quest นะครับนะ เดี๋ยวขอปรับให้มันลื่นโอเคนะครับนี่นะครับด้านขวาของ quest เนาะแค่นี้นะครับนะแล้วก็ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้สิบนาทีเลยนะครับนะ โอเคปะ โอเคครับเราก็ได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับนะแต่กี้อัดไม่ทันนะครับนะคลิปมันตัดไปก่อนนะครับโอเคนะครับนะโอเคครับเราก็จะไปเอาของฟรีชิ้นต่อไปกันเลยนะครับนะโอเคครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีอีกชิ้นชิ้นที่สี่นะครับนะเป็นหมวกนะครับนะ โอเคนะครับนะคือ quest นี้ครับคือให้เรานะครับนะทำการกด join now นะครับนะ คือเราต้องแต่งหน้าครับขึ้นเวทีให้ครบสามรอบนะครับนะถึงเราก็จะได้หมวกเนาะคือแต่งตัวเป็นยังไงก็ได้นะครับนะนี่เอาออกเลยเอาออกนี่นะครับแต่งแต่งหน้าเนาะ คือไม่ขึ้นอันดับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามได้หมดเลยนะครับนะนะครับเนาะแต่งหน้าเป็นอะไรก็ได้นะครับนะถ้ากดเสร็จแล้วก็กด apply นี่เรียบร้อยครับนะเสร็จแล้วก็มันบอกว่า show start in สี่สิบสี่วิก็คือแล้วก็รอไปเรื่อยๆครับ คืออีกสี่สิบวิครับเราจะขึ้นเวทีเนาะแล้วก็รอไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนแบบถึงเลยนะครับนะโอเคนะครับนะเมื่อเราถึงจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับนะดีมันก็จะโพสท่านะครับนะคนอื่นก็จะโพสท่าเนาะแล้วก็ต้องดูไปนะครับนะ โอเคเราก็จะดูไปเนาะโอ้โอ้โพสท่าโพสท่าโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค โอ้โอ้ผมเป็นไงโคตรเท่เออไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคนะครับนะ โพสโพสก็โพสประมาณนี้นะครับนะเสร็จแล้วเนาะเราจะโหวตนะครับโหวตใครก็ได้เนาะแต่เราไม่สามารถโหวตตัวเองได้นะครับเนาะจะโหวตหรือไม่โหวตก็ได้นะครับนะแต่โหวตได้แค่คนเดียวนะเนี่ยโหวตได้แค่คนเดียวเนาะ ผมแนะนำไม่ต้องโหวตดีกว่าเนาะ เราจะได้ขึ้นที่หนึ่งกันนะครับนะโอเคเนาะโอเคนะครับนะอันนี้ตัวละครผมเนาะแล้วก็ โอเคขึ้นไปเด็กเอ้าได้ที่หนึ่งเฉยโคตรดวงดีเฮ้ยมีคนโหวตผมไอ้สองคนที่โหวตผมโอเคไม่เป็นไรต่อไปนะครับนะทุกคนก็กด join now เหมือนเดิมนะครับเมื่อเสร็จเนาะนี่เห็นไหมทุกคนดู quest ดิเนี่ยเห็นไหมได้มาหนึ่งละกด join now เลย นี่ เสร็จแล้วไม่ต้องแต่งหน้าอะไรก็ได้นะครับนะ เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมเนาะนี่อันนี้ใส่ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่แมสมันไม่เท่ไม่เท่อยู่แต่มันปิดหน้านี่นะครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กด apply นะครับนะไม่ก็เออเออผมกดผิดตะกี้กดผิดแป๊บนึงขอโทษทีครับกด apply yes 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 แล้วก็แค่นี้เนาะ แล้วเราก็รอเหมือนกันรอเหมือนเดิมเลยเนาะแปดสิบวิเนี่ยโอเครอเลยครับก็คือเอาง่ายๆนะครับให้เราทำแบบนี้นะครับนะคือจอยจอยจอยเนี่ยสามรอบนะครับตอนนี้ผมก็ถึงประมาณหนึ่งถึงถึงประมาณตอนนี้หนึ่งรอบแล้วเนาะอีกสองรอบนะครับนะแล้วก็จะได้หมวกเลยนะครับนะโอเคนะครับนะผมขอตัดไปถึงตอนรอบสุดท้ายเลยนะครับนะไปกันโอเคครับแล้วก็ถึงรอบสุดท้ายนะครับนะอันนี้ผมไม่โหวตเลยเลยนะครับนะ ก็ผมก็ไม่ต้องโหวตเลยก็ได้เนาะโอเคเราก็ไม่ต้องโหวตนะครับนะก็ปล่อยทิ้งไว้ไปเลยเนาะ โอเคครับ ผมก็ได้ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะโอ้เราก็ได้เลยนะครับนะ เนี่ยครบสามรอบแล้วก็ได้หมวกเลยนะครับนะ หมวกอันนี้จะเป็นไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับนะ โอเคนะไอเทมเคมนะ กดโอเคไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับนะ ให้ทุกคนนะครับนะ ไป รับไอเทมจะเป็นไอเทมแว่นตานะครับนะขอบอกเงื่อนไขก่อนนะครับ เงื่อนไขนะครับนะ คือเราต้องทำ quest ห้า quest ให้ครบทุก quest นะครับนะ ที่ผมบอกนะครับนะ คือเราต้องทำ quest ทุก quest เลยนะครับนะ ที่ผมเอามารับของฟรีของอันสุดท้ายแว่นตาอันสุดท้ายเนี่ยครับนะ เพราะว่าเราต้องทำอ่ะตั้งแต่ของฟรีชิ้นแรกอะครับไอ้ครบถึงสี่ชิ้นนะถึงจะได้แว่นตานะครับนะ คือต้องให้ครบอะ quest ต้องครบห้าชิ้นนะครับนะ ถ้าไม่ครบห้าชิ้นเราจะไม่สามารถเข้าประตูประตูดำๆได้นะครับนะ ตาครบแล้วแล้วเข้าประตูดำๆได้เลยนะครับนะ โอเค ตามผมมากันเลยได้เลยนะครับ โอเคครับ ทุกคนก็ตามผมมาเลยนะ ก็ลงเหมือนเดิมนะครับนะ เป็นลงอันนี้เนาะ ตอนเก็บเหรียญที่ผมบอกไปนะครับ ลงไปเลยเนาะ กระโดด กระโดด กระโดดนะครับนะ ต่อไปนะครับนะ ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายเนาะ มันจะมีประตูดำเอ้ย ประตูดำๆไม่ใช่ดิ ผ้าดำๆเออ ผ้าดำๆนะครับนะ นี่ถ้าเสร็จห้า quest นะครับถึงเข้าได้เนาะ แล้วก็จะเป็นเขาวงกตแบบนี้นะครับนะ ให้ทุกคนนะครับนะ เดินตามผมมาเลยได้เลยนะครับนะ เส้นทางไปเอาแว่นตานะครับนะ ให้เดินขวาแล้วซ้าย โอเค นี่เขาจะเป็นไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับนะ เป็นแว่นตานี่เลยเนาะ ต้องเสร็จห้า quest ถึงทำได้นะเนี่ย สี่ quest เออสี่ quest นะครับนะ ขออ้าวพูดผิดขออภัยด้วยครับ โอเค ได้แล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ไลค์ subscribe แชร์แบบนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.